เทที่ผม GAz ศูนย์ เค นะครับผมในคลิปนี้นะครับเราพูดถึงบอสในเกม Vesteria กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับเพจ GAz ศูนย์ เค นะครับผมได้เปิดบริการเกม Vesteria นะครับผมว่าจะเป็นขายไอเทมขายเงิน G ในเกมนะครับผมก็สามารถมาเช็คไอเทมต่างๆได้ตรงหน้าเพจแล้วก็สามารถทักมาสอบถามในเพจได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ <coughs> อยากเก่งแบบไม่ต้องฟาร์มอยากเทพแต่ไม่ต้องรอกันไหมครับผมขอแนะนำร้าน Edit เหมย Shop นะครับบริการรับฟาร์มแบบต่างๆใน Roblox ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และอื่นๆอีกมากมายพร้อมทั้งจำหน่าย ไอ ดี เกมพร้อมเล่นใน Roblox และไอเทมโค้ดอีกด้วยนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีบริการกด game pass ราคาถูกและเติม Robux ราคาสบายกระเป๋าอีกด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็อย่างที่พูดต้นคลิปนะครับในคลิปนี้นะครับผมเราจะพูดถึงบอสในเกม Vesteria กันนะครับผมว่าบอสในเกมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับซึ่งที่ผมยกมานะครับผมจะเป็นบอสแบบว่าเป็นบอส world ซะส่วนใหญ่นะครับผมไม่ได้นับรวมบอสใน dungeon ต่างๆนะครับผมซึ่งคลิป dungeon ผมเคยทำมาแล้วนะครับผมในช่องก็สามารถดูได้นะครับผมโอเคตามนี้นะครับซึ่งผมจะเรียงตามลำดับที่มันสามารถแบบไปหาได้นะครับผมจากเวลต่ำๆไปยันเวลสูงที่สุดนั่นเองนะครับผมตามนี้นะครับตัวแรกนะครับผมนั่นก็คือ Rootbeard นะครับ Rootbeard นะครับผมจะเกิดตรงเมือง Mushroom Forest นะครับผมหรือว่าเป็น map ที่ถัดมาจากเมืองแรกที่เราเกิดนะครับผมทุกคนก็น่าจะเคยวิ่งผ่านมาแล้วนะครับผม Mushroom Forest ตรงนี้นะครับก็ทำการวาร์ปไปเลยนะครับผม โอเคนะครับพอเราวาร์ปมาถึง Mushroom Forest เสร็จแล้วนะครับผมจุดเกิดของบอส Rootbeard เนี่ยจะอยู่ตรงเอ่อจะอยู่ตรงก่อนที่เรานะครับผมจะเข้าเมืองนิฟการ์ดนะครับก็ตอนแรกก็วิ่งตามทางไปเรื่อยๆเลยนะครับผมพอเราเจอแบบกับว่าเป็นกำแพงประตูเมืองนิฟการ์ดให้เราทำการเลี้ยวขวามานิดนึงนะครับพอเราเลี้ยวขวามาตรงนี้เสร็จนะครับผมมันก็จะมีแบบว่าซากปรักหักพังอยู่ตรงนิดนึงนะครับผมก็เดินเข้าไปอีกนิดนึงนะครับผมลึกเข้าไปนิดนึงนะครับผมตรง ตรงนี้นะครับผมที่เป็นถ้ำอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งบอส Rootbeard นะครับผมเงื่อนไขการเกิดออกมานะครับผมคือเราจะต้องทำการเก็บแต้มนะครับผมให้ครบ หนึ่งพัน แต้มนะครับซึ่งแต้มตัวนั้นเนี่ยคือได้จากการที่เรานะครับผมตีมอนเห็ดตาม map นะครับผมใน map นี้เท่านั้นนะครับก็คือมันจะมีเห็ดสามแบบนะครับผมเห็ดตัวเล็กเห็ดกลางแล้วก็เห็ดแก่นะครับก็ตีตัวไหนก็ได้นะครับผมให้ครบ หนึ่งพัน ตัวนะครับผมพอมันจะเกิดเนี่ยตรงข้อความในเกมนะครับผมมันจะมันจะขึ้นข้อความแจ้งเตือนนะครับว่า Rootbeard กำลังเกิดอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สามารถเนี่ยตีพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนมีข้อความขึ้นตรงแชทได้เลยนะครับซึ่งบอส Rootbeard นะครับผมมันจะมีโอกาส drop ของตามนี้เลยนะครับก็จะเป็นของพวกเริ่มต้นเลเวลประมาณสิบกว่านะครับผมมีดาบมีกระทามีธนูนะครับแล้วก็มีชุด เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับผมซึ่งเอ่อค่อนข้างคุ้มในช่วงต้นเกมนะครับผมหรือว่าใครจะหาใช้ยัน late game ใน patch ปัจจุบันเนี่ยดาบถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมโอเคตามนี้นะครับสำหรับบอส Rootbeard นะครับ โอเคนะครับผมต่อมานะครับนั่นก็คือบอสเชดนะครับบอสเชดนะครับผมจะอยู่ตรง map Mushroom Mosto นะครับซึ่งไอ้ Mushroom Mosto นะครับผมมันสามารถเข้าไปทาง Mushroom Forest ได้นะครับอันดับแรกก็มา Mushroom Forest ก่อนเลยนะครับผมแล้วก็หาที่มันเป็นป้อมปราการตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำการปีนขึ้นไปบนป้อมปราการนะครับอาจจะปีนยากหน่อยนะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้เล่นสายแบบ hunter นะครับผมก็ลองพยายามปีนดูนะครับซึ่งจริง hunter มันขึ้นยากนะเอาจริงโอเคนะครับผมงั้นไปเจอกันบนผมขอขึ้นแป๊บนึงโอเคนะครับผมพอเราขึ้นมาแล้วนะครับก็ทำการวิ่งตามขอนไม้นี่ไปได้เลยนะครับผม ผม แล้วก็ทำการเข้าไปใน warp ตรงนี้นะครับผมที่มันเป็นต้นไม้นะครับนี่ต้นแบบว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ๆต้นเห็ดตรงนี้นะครับผม นี่ตรงนี้นะครับผมก็ทำการเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะครับผมพอเราเข้ามาแล้วก็หน้าตาแบบก็จะมานี้นะครับผมจะมีคนแบบมารอตีบอสเชดอยู่นะครับก็บอสเชดจะเกิดตรงกลางที่โล่งๆตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งบอสเชดนะครับจะเกิดทุกๆลงท้ายนะครับผมเลขลงท้ายหรือว่าเลขนาทีนะครับลงท้ายศูนย์ ศูนย์ สิบห้า สามสิบแล้วก็สี่สิบห้านะครับผมยกตัวอย่างเช่นแปดโมง แปดโมงสิบห้า แปดโมงสามสิบ แปดโมงสี่สิบห้านะครับผมซึ่งทุกๆชั่วโมงนะครับผมบอสเชดก็จะเกิดตามนี้นะครับซึ่งของ drop บอสเชดนะครับผมก็เอาจริงๆสำหรับผมบอสเชดมันเป็นตัวที่แบบว่า drop ของมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับผมเพราะว่าของพวกเนี้ยมันสามารถหาได้ตามดันเห็ดอยู่แล้วนะครับผมมันแค่แบบมาตีเอา quest ตีเอาแบบว่า stat เฉยๆนะครับผมตีแบบว่าเอาแบบเอา Bounty Hunter เนี่ยสำหรับคนที่ซื้อ game pass มาไม่ก็แบบเอา quest หูแมวอะไรมาเนี่ยก็แค่นั้นนะครับผมไม่ได้ดีอะไรมากบอสเชดนะครับโอเคนะครับผมบอสต่อมานะคือบอสเยตินะครับบอสเยติก็อยู่ตรง map Redwood Path นะครับผมหรือว่าทางไปเปลี่ยนอาชีพ warrior นะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่ดูคลิปก็สามารถดูตามคลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมพอเรามาถึง Redwood Path เสร็จแล้วนะครับผมจริงๆเนี่ยก็สามารถวิ่งตามทางแล้วก็ขึ้นไปตรงโซนหิมะแล้วก็หาตรงบอสได้แต่ว่าแนะนำว่าวิ่งลัดเอานะครับผมเพราะว่า map Redwood Path เนี่ยมันใหญ่นะครับถ้าวิ่งตามทางเนี่ยมันนานเกินไปนะครับก็พอ warp มาเสร็จนะครับผมก็ขึ้นโซนด้านซ้ายตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ ก็ขึ้นปีนไปเลยนะครับจริงๆมันปีนได้ทุกสายนะครับผมกระโดดกระโดดครั้งเดียวไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเป็นสาย warrior สาย mage ก็ขึ้นได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็น hunter นะตรงนี้ ก็จะมีบอสเยติเกิดตรงโซนนี้เลยนะครับซึ่งบอสเยตินะครับผมจะเกิดทุกๆลงท้ายนาทีที่ศูนย์ศูนย์นะครับยกตัวอย่างเช่นแปดโมงเก้าโมงสิบโมงประมาณนี้นะครับของ drop ก็สำหรับบอสเยติก็ถือว่ามีของ drop ที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับนั่นก็คือในเรื่องของเอ่อนี่นะครับผม icicle นะครับเป็นเอ่อดาบดาบสั้นเอ้ยไม่ใช่เป็นมีดสั้นนะครับผมสำหรับสายเอ่อ hunter นะครับผมซึ่งมันจะมีคีเริ่มต้นให้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีในช่วงแบบว่ากลางเกมต้นเกมนะครับแล้วก็มีโอกาสได้สัตว์เลี้ยง baby เยติด้วยนะครับผมซึ่งจริงๆมันก็โอกาสเหมือนกับถูกหวยอ่ะเออมันก็แล้วแต่ดวงนะครับผมประมาณนี้แล้วก็มีกางเกงอีกนิดนึงนะครับสำหรับ สายเวทสาย mage ก็ใส่ได้ประมาณนี้สำหรับบอสเยตินะครับโอเคนะครับผมต่อมานะครับเป็นบอสเสานะครับจริงๆมันมีชื่อเรียกอยู่นะครับผมแต่ว่าชื่อมันเนี่ยมันไม่รู้ว่าอ่านด้วยภาษาอะไรผมอ่านไม่ออกผมขอเรียกเป็นบอสเสาแล้วกันนะครับบอสเสาก็อยู่ตรงเกาะโฟซาเคนนะครับวิธีการไปก็สามารถดูตรงคลิปเลเวลได้นะครับช่วงเลเวลประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ประมาณนี้นะครับผม กก็ถ้าเราเอ่อเคยไปเมือง hunter หรือว่าเคยไปเมือง Port Folio แล้วเนี่ยก็สามารถ warp ไปตรงนั้นได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมพอเรา warp มาตรง The Furry Duke เสร็จแล้วนะครับผมก็ทำการยืนรอนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีให้ warp ตรง Furry Duke เนี่ยก็สามารถ warp มาตรง Port Folio แล้วก็วิ่งมาตรงโซนนี้ได้นะครับก็จะเป็นโซนท่าเรือตรงนี้นะครับโอเคนะครับผมพอเรามาถึงโซนนี้นะครับก็อย่าลืมซื้อตั๋วด้วยนะครับผมตั๋วตรงนี้นะครับผมราคา หนึ่งร้อย เอส เท่านั้นนะครับผมก็ทำการซื้อมานะครับผมพอซื้อเสร็จก็รอเรือมานะครับซึ่งเรือนะครับผมจะมาทุกๆยี่สิบนาทีนะครับผมลงท้าย ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ตามนี้นะครับผมแล้วก็พอเรือมาก็ทำการขึ้นบนเรือแล้วก็รอเวลาอีกห้านาทีนะครับเรือก็ทำการพาเราไปตรงเกาะ Forsaken ได้แล้วนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเกาะ Forsaken ก่อนนะครับโอเคนะครับพอเรามาถึงเอ่อเมืองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เมืองสิต้องพูดว่าเกาะนะครับพอเรามาถึงเกาะ Forsaken เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเห็นข้างบนหัวตรงนี้เลยนะครับผมเกี่ยวกับบอสเสานะครับซึ่งบอสเสานะครับผมเงื่อนไขการเกิดออกมาก็คือเราต้องทำการจัดการม็อกโลโก้เนี่ยพวกเนี้ยนะครับผมพวกที่มันเป็นใส่หน้ากากพวกนี้นะครับผมในเกาะนะครับให้ครบ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวนะครับผมหรือว่าครบทั้งสี่หลอดตรงนี้นะครับผมหลอดละสามร้อยห้าสิบนะครับก็ตีไปเรื่อยๆนะครับผมพอครบหนึ่งหลอดเนี่ยก็จะมีเสานะครับลงมาตรงนี้เรื่อยๆนะครับผมจนครบสี่เสาแล้วก็บอสก็จะเกิดนั่นเองนะครับซึ่งม็อกโลโก้นะครับผมบอสของมันเนี่ยก็จะมีของที่ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็ค่อนข้างจำเป็นในการใช้มากๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับก็จะมีในเรื่องของอาวุธนะครับผมเลเวลประมาณสามสิบห้านะครับผมนี่ก็ทุกสายเลยนะครับผมเนี่ยอันนี้คือดาบนะครับมีดแล้วก็ดาบใหญ่นะครับมีธนูมีโล่นะครับแล้วก็มีคทานะครับแล้วก็จะมีนี่นะครับผม stat reset แล้วก็ skill reset นะครับสำหรับการ reset stat แล้วก็ reset skill นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะถ้ามาฟาร์มบอสม็อกโลโก้นะครับผมแต่ว่าก็ต้องมาในช่วงที่แบบว่าคนมากันเยอะๆถึงจะแบบว่าเรียกบอสได้เร็วนั่นเองนะครับผมประมาณนี้สำหรับบอสม็อกโลโก้นะครับ โอเคครับตัวต่อมานะครับผมนั่นก็คือบอสทะเลทรายนะครับซึ่งบอสทะเลทรายนะครับผมตรงนี้เนี่ย ผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีค่อนข้างหลายตัวนะครับผมผมจะเหมารวมเป็นทีเดียวแต่ว่าจะบอกทีละจุดให้นะครับซึ่งวิธีการไปก่อนแล้วกันนะครับวิธีการไปคือเราต้องไปเมืองที่ใกล้สุดก่อนนั่นก็คือพอร์ตฟิลิโอหรือว่าเมืองที่เปลี่ยนอาชีพ hunter นะครับถ้าใครยังไม่เคยไปก็สามารถไปดูคลิปเปลี่ยนอาชีพเป็น hunter ได้นะครับผมในช่องเลยนะครับก็กดไปตรงพอร์ตฟิลิโอนะครับผมแล้วก็ทำการเดินทางไปเลยนะครับ โอเคนะครับพอเรามาถึงเมืองพอร์ตฟิลิโอนะครับก็ทำการเดินกลับไปหนึ่ง map นะครับผมหรือว่า map ที่มันเป็นป่าเยอะๆนะครับผมที่มีปูแล้วก็มีผึ้งนะครับซึ่งเหมือนตรงนั้นนะครับผมจะเป็น map ที่แบบว่าทำให้เรานะครับผมพาไปที่ทะเลทรายได้นั่นเองนะครับผมก็ทำการวิ่งไปตามคลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมพอเราวิ่งมาถึงตรงนี้เสร็จนะครับผมก็มันจะมี dungeon เล็กๆน้อยๆนะครับผมก่อนจะเข้าเมืองทะเลทรายนะครับถ้าใครที่แบบว่ายังไม่เคยเข้านะก็ทำการหาเพื่อนมาสักคนหนึ่งหรือว่าเชิญคนในเกมตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วทำการคุยตรงนี้นะครับอย่างต่ำต้องเลเวลสิบนะครับผมคุยแล้วก็เลือกที่แบบว่าต้องการที่จะเข้าไปนะครับผมแล้วก็ประมาณรู้สึกว่า น่าจะเป็นตัวเลือกที่สองนะครับเราเลือกอันสองไม่ก็อันสามพอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยมันทำการ warp เราไปใน dungeon ที่แบบว่าให้เราเนี่ยทำการฆ่า bandit นะครับผมแล้วก็เปิดประตูเมืองนะครับทำลายประตูเมืองนั่นแหละนะครับพอเราทำลายเสร็จนะครับผมมันก็จะทำการ warp เราไปที่ทะเลทรายนะครับ พอเราผ่านเอ่อ dungeon ที่ให้ทำลายประตูเสร็จแล้วนะครับผมตัวเราจะถูกย้ายมายังตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเอ่อทางก่อนเข้าทะเลทรายนะก็ทำการวิ่งแล้วก็เข้าประตูนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมพอเราเข้าทะเลทรายมาเสร็จนะครับซึ่งมันจะมีบอสทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวเดี๋ยวผมจะเริ่มจากบอสที่แบบว่าเดินทางไปง่ายสุดก่อนนะครับซึ่งบอสตัวแรกนะครับผมนั่นก็คือบอสดาบนะครับบอสดาบนะครับผมให้เราเนี่ยแนะนำว่าให้เปิดเอฟเฟกต์เกมตรงเนี้ยตรงนี้นะครับผมให้เป็นแบบว่าสูงสุดเพื่อเราจะได้ดูแบบว่าตรง พวกแบบว่ามุมมองที่แบบว่ากว้างขึ้นแล้วก็เดินทางไปง่ายนะครับตัวแรกนะครับผมก็วิธีง่ายๆก็คือบอสดาบนะครับบอสดาบก็เดินทางไปตามนี้นะครับผมนี่มันจะเป็นเหมือนกับเอ่อรูปทรงคล้ายๆทั่งนะครับผมเป็นแบบว่าแหลมๆแบนๆตรงนี้นะครับผมก็ดูตามคลิปได้เลยนะครับแล้วก็วิ่งตรงไปเลยนะครับผม โอเคนะครับผมพอเราเดินมาแบบว่าสักพักหนึ่งนะครับจนเราเนี่ยเจอแคมป์ที่เป็นแคมป์ bandit ตรงนี้นะครับให้เราทำการเลี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับผมเพื่อเดินทางไปยังบอสดาบนะครับ โอเคนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นจุดเกิดของบอสดาบนะครับบอสดาบนะครับผมก็เวลาเกิดของบอสดาบนะครับนั่นก็คือลงท้ายนาทีที่ศูนย์ห้า สองศูนย์ สามห้าแล้วก็ห้าศูนย์นะครับยกตัวอย่างเช่นแปด ห้านาทีแปด ยี่สิบนาทีแปด สามสิบห้าแล้วก็แปด ห้าสิบประมาณนี้นะครับผมทุกๆชั่วโมงนะครับผมก็จะเกิดเรื่อยๆนะครับ ซึ่งบอสดาบนะครับผมก็จะมี item drop ก็จะเป็นเรื่องของดาบของสาย warrior นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ เป็นดาบอาซานะครับอาซาเอทแล้วก็จะมีพวก Ancient นะครับผมใบตี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีใบ เอ ที เค เคิร์ดนะครับตามนี้สำหรับบอสดาบนะครับ โอเคนะครับผมต่อมานะครับนั่นก็คือบอสแมงป่องนะครับบอสแมงป่องก็เดินออกจากบอสดาบตรงนี้นะครับผมมานิดนึงนะครับแล้วก็จะเจอเหมือนกับเป็นรูตรงนี้ก็ทำการกระโดดไปเลยนะครับพอเรากระโดดมาเสร็จนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำแมงป่องอยู่นะครับผมอ่ะก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะบอสดาบกับบอสแมงป่องนะครับซึ่งบอสแมงป่องนะครับผมจะเกิดลงท้ายนาทีที่สิบ ยี่สิบห้า สี่สิบแล้วก็ห้าสิบห้านะครับผมซึ่งบอสแมงป่องนะครับก็จะมีของ drop ก็จะเป็นเกี่ยวกับสายเวทนะครับผมนี่ก็จะเป็นในเรื่องของไบ Ancient นะครับผมอิน ทั้งหัวตัวแล้วก็อาวุธนะครับแล้วก็ Curse เอ ที เค ตามนี้นะครับผมโอเคต่อมาก็คือเอ่อบอสธนูนะครับผมบอสธนูก็ทำการขึ้นจากบอสแมงป่องมาเล็กน้อยตรงนี้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกระโดดให้เราเนี่ยไปอยู่ตรงแบบว่าชั้นทะเลทรายปกติก่อนแล้วกันอ่ะตรงนี้นะครับ ปึ๊บพอเราขึ้นขึ้นมาจากถ้ำเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรานะครับผมมองหานะครับมองหาที่มันเป็นภูเขาแล้วก็มีเหมือนกับว่ามีเป็นไม้เกาะอยู่ตรงนี้ นี่ก็จะถึงบอสที่เอ่อเป็นจุดที่บอสอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเอ่อตรงนี้ก็วิธีการขึ้นก็กระโดดไปเรื่อยๆนะมันก็มีทางขึ้นของมันอยู่นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมานะครับผมบอสก็จะเกิดประมาณโซนตรงนี้เลยนะครับซึ่งบอสธนูนะครับผมจะเกิดที่ลงท้ายที่ลงท้ายนาทีที่ศูนย์ ศูนย์ สิบห้า สามสิบแล้วก็สี่ห้านะครับของบอสธนูก็จะมีในเรื่องของของของสายเอ่อ hunter นะครับผมเป็นธนูนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับนี่เป็นธนูแซนเลเวนนะครับแล้วก็ธนูบาลิสต้าแล้วก็จะมีพวก Ancient Deck ต่างๆนะครับแล้วก็ Curse Attack นะครับผมตามนี้สำหรับบอสธนูนะครับแล้วก็ตัวท้ายนะครับผมเป็นบอสแมลงปีกแข็งนะมันชื่อว่าสคารับนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะแปลกกว่าบอสตัวอื่นในทะเลทรายนั่นก็คือมันจะมีโอกาสเกิดเรื่อยๆนะครับผมซึ่งจุดเกิดของมันเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสองตัวนะครับผมที่ผมจำได้นะถ้าผมจำเป็นต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งถ้าทุกคนนะครับผมอยู่ตรงโซนทะเลทรายใช่ไหมครับนี่ แล้วก็จะเกิดตรงเอ่อถ้าให้เรียกง่ายๆก็มันจะมีโอเอซิสอยู่ตรงกลางอ่ะผมพาไปก่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับผมตรงโอเอซิสตรงกลางตรงนี้นะครับที่เป็นว่าเป็นเหมือนกับเมืองนะครับผมเมืองกลางทะเลทรายตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นมาตรงโซนที่เป็นโครงกระดูกตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวานิดนึงก็จะเจอบอสแล้วนะครับซึ่งบอสสคารับนะครับผมมันจะมีโอกาสเกิดทุกๆวินาทีเลยนะครับผมวินาทีละ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าผมเนี่ยฆ่ามันตายใช่ไหมครับผมถ้าแบบว่ามันมันก็จะมีโอกาสเกิดใหม่ขึ้นทันทีนะครับผมแต่อยู่ที่ว่ามันเกิดหรือเปล่ามันเป็นโอกาสนะครับเอาง่ายๆคือ ทุกๆวินาทีเนี่ยจะมีโอกาสเกิดบอสสคารับนะครับผม ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตัวหนึ่งก็อยู่ตรงโซนนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็อยู่ตรงโซนที่ข้างบนทั่งตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปร่างทั่งตรงนี้นะครับที่ผมเอาเมาส์วงๆอยู่เนี่ยข้างบนโซนนี้นะครับผมก็จะเกิดอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับบอสสคารับนะครับแล้วก็ของที่ drop จากบอสสคารับนะครับก็จะมีในเรื่องของพวกใบวิทนะครับผมแล้วก็เอ่อเคียวของสาย ของสาย mage นะฮะแล้วก็ Curse Def นะครับผมตามนี้สำหรับบอสสคารับนะครับโอเคนะครับผมต่อมาคือเป็นบอสหนูที่ The Pit นะครับซึ่งหลายคนอยากรู้ตรงนี้มากนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมก็วิธีการไปนะครับก็คือเราต้องทำการเดินทางไปตรงใต้ท่อของ ของ map นิฟการ์ดหรือว่า map เมืองหลักก่อนนะครับผมตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราเดินทางมาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถเดินตามคลิปได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมเราสามารถเข้าได้เราจะต้องมีเลเวลที่ สามสิบห้า ขึ้นไปก่อนนะครับผมถึงสามารถเข้าไปที่ The Pit ได้นะครับก็ทำการเดินเข้าไปเลยนะครับผม โอเคนะครับพอเราเดินทางมาถึง The Pit เสร็จนะครับผมก็ทำการกระโดดลงไปตรงกลางได้เลยนะครับแล้วก็ขึ้นทางนี้นะครับนี่ ขึ้นตรงนี้เสร็จแล้วก็ตรงโซนนี้นะครับผมมันจะมีทางเข้าอยู่ แล้วก็ทำการปีนขึ้นตรงนี้นะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ้าเป็นสาย hunter มันก็จะง่ายหน่อยนะพอขึ้นมาเสร็จนะครับผมตรงนี้มันจะมีทางลอดอยู่นิดนึงนะครับนี่ก็เข้าไปแล้วก็จะเจอป้ายสีแดงตรงนี้นะครับผมเพื่อทำการนี่เดินตรงทางนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นบนโซนนี้นะครับผมจุดเกิดบอสหนู The Pit ก็อยู่ตรงโซนนี้เลยนะครับซึ่งบอสหนู The Pit นะครับผมจะเกิดทุกๆชั่วโมงนะครับลงท้ายศูนย์ศูนย์เหมือนบอสเยติเลยนะครับซึ่งของ drop ของบอสหนูนะครับผมก็คือนี่นะครับผมเป็นของค่อนข้าง end game หรือว่าของท้ายสุดของเกมแล้วนะครับก็จะมีเอ่อสี่สายหลักๆนะครับผมนั่นก็คือ mage เป็นคาถานะครับแล้วก็เป็น Forgotten Axe นะครับผมสำหรับสาย Paladin แล้วก็เอ่อ Forgotten Dagger แล้วก็ Forgotten Bow สำหรับสาย Hunter นะครับอื่นๆก็จะมีเรื่องของ Forgotten Crown นะครับแล้วก็ Forgotten Helmet แล้วก็ ใบ Curse นะครับผมทั้ง สาม แบบเลยนะครับแล้วก็มีโอกาส drop เอ่อสัตว์เลี้ยงนะครับผมเป็นรัตทุยนะครับผมจริงๆมันคือหนูปกติแหละแต่มันรูปร่างเหมือนรัตทุยดีนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับบอสดู The Pit นะครับตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นบอส First Mate นะครับซึ่งวิธีการไปเนี่ยผมทำคลิปไปตรง คลิปเลเวลแล้วนะครับผมช่วงเลเวล สี่สิบถึงห้าสิบห้า ก็สามารถไปดูได้ในช่องเลยนะครับก็ถ้าใครไปแล้วก็ทำ quest ต่างๆ ลงดันต่างๆ ให้เราเนี่ยได้ชิ้นส่วนนะครับผมชิ้นส่วนอันนี้นะครับแล้วก็ไปแลกเป็น ที่ warp นะครับแล้วก็ทำการกด warp ได้เลยนะครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะหาไอเหรียญไอเหรียญที่แบบว่าใช้ทำการแลก rune ที่มาที่เนี่ยเนี่ยแลก rune ตรงนี้นะครับซึ่งไอเหรียญตรงนี้ที่มันใช้หกเหรียญในการแลก rune เนี่ยสามารถไปดูคลิปลง dungeon ของผมได้นะครับผมที่ผมเคยทำไว้ในช่องนะครับก็สามารถสามารถที่จะหาเหรียญได้จากตรงนั้นเลยนะครับโอเคนะครับผมมาพูดถึงบอสดีกว่านะครับบอสที่อยู่ใน map นี้นะครับผมจริงๆเนี่ยมันจะมีบอสปลาวาฬแต่มันเป็น mini boss ผมก็เลยแบบตัดไปเพราะว่ามันสามารถเกิดได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันจะมีบอสที่มีเงื่อนไขอยู่เล็กน้อยคือตรงนี้นะครับตรงที่เรืออับปางหรือว่าเรือจมตรงนี้นะครับผมมันจะมีกระดิ่งอยู่ตรงโซนนี้นะครับนี่ กระดิ่งอันนี้นะครับอ่านี่มีคนสั่นพอดีนะครับคือกระดิ่งตรงนี้เนี่ยครับผมมันจะนับเวลาต่อคนนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเนี่ยสั่นกระดิ่งแล้วนะครับผมบอสจะทำการเกิดตรงโซนนี้เลยนะครับเป็นบอส First Mate นะครับ เป็นบอสตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับซึ่งบอส First Mate นะครับผมพอตายเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องนะครับผมมาสั่นกระดิ่งใหม่ได้เรื่อยๆนะครับผมว่ามันเป็นการนับเวลาแบบรายคนนะครับแล้วก็พอสั่นเสร็จแล้วนะครับผมเราต้องรอเวลา สี่สิบห้า นาทีนะครับในการสั่นใหม่นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมในเรื่องของ drop ของบอส First Mate นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่นะครับประมาณนี้นะครับก็จะมีเรื่องของเอ่อสมอเรือนะครับผมสำหรับสาย Paladin แล้วก็มี Curse Attack นะครับ Curse Def แล้วก็ Ocean นะครับผม Ocean Attack Ocean Def ไว้สำหรับการ ตีบวกไอเทมที่เอ่อ drop ในใต้สมุทรทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีโอกาส drop Dark Pearl ในการเข้าห้องบอสด้วยเองนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบหรือว่าได้ข้อมูลดีๆก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง GAz ศูนย์ เค ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วก็ขอบคุณ support ทุกทางเลยนะครับผมงั้นไว้เจอคลิปหน้าหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย